บีบบทเลย เดี๋ยวเองค่อยซ้อม แล้วแต่เดี๋ยวค่อย พอบีบเสร็จก็จะปิดไลฟ์แล้วก็ค่อยซ้อม ฮะ มา เชิญ เชิญผู้กล้าทั้งสิบท่านนะครับ ขึ้นบนเวทีนะฮะ ตอนนี้ถึงเวลา แล้วนะครับที่จะ บีบบทในค่ำคืนนี้นะฮะ เชิญครับเข้าแถวครับสิบคนครับผม ขึ้นมาครับผู้แสดงครับแอนอรดี ยายจื้นครับผมเชิญ ทั้งหมดแถวตรง ตรงแบบนี้ครับ ตรงแบบนี้หน้ากระดานมาครับผม ทั้งหมดแถวตรงนะฮะ น้องปายไปไหนครับ ครับผม แถวตรง สวัสดีเหล่าศิลปินทั้งหลาย มีไมค์ไหมเอาไมค์ต้องใช้ไมค์ด้วย
โล
ตอบกลับด้วยเวลาพูดนะ
เจ๊เจลนี่ใส่เจ๊เจล
สวัสดีเหล่าศิลปินทั้งหลาย ยายเจิ้น ไม่เป็นไรเราคุยก่อน มีใครก็คุยก่อนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะเข้าสู่การบีบบทอย่างเป็นทางการ การบีบบทตรงนี้นะฮะ จะทำให้ทางบ้านได้เห็นว่า งานค่ำคืนนี้เรามีความน่าสนใจอย่างไร นะครับ ตอนนี้นะครับ ระบบแรนดอมของผมเลือกผู้กำกับมาแล้วห้าท่าน พร้อมไหมครับ
ไม่ครับ
ผู้กำกับคนที่หนึ่งนะครับ นุกธนดลครับเชิญ ซาวหน่อย เชิญครับ
ซาวซาว สัตว์ตัวนี้เขาเพิ่งออกจากป่า
เขามีนามว่า
เฮีย
พอแล้ว ผู้กำกับคนที่สองครับ ระบบแรนดอมของเราไปที่ ไปไปโอริโอเชิญ ระบบแรนดอมของผมจับไปคนที่สามคือ เต้ตระกูลต่อ ระบบแรนดอมของผม จับไปคนที่ สี่คือ แกปเปอร์พีก
หืม เหม็นมาก
และคนสุดท้ายคือ ยายจื้นไปไหน
ตีแหอยู่ยังวะ
อ่ะไม่เป็นไรครับผม ทั้งหมดแถวหน้ากำลังหันมา ผมอยากทราบว่านะครับผู้กำกับคนที่หนึ่งที่ผมเลือกมาแล้วนะครับ อ่ะยายเจื้อนมาแล้ว ถึงเวลาที่ทุกคน จะพิสูจน์ตัวเองในบทบาทผู้กำกับที่ผมจะให้คุณช่วยผมนะครับ ผู้กำกับคนแรกนะครับเต้ตระกูลต่อเชิญ คุณอยากกำกับใคร ในละครเรื่องนี้มากที่สุด
ผมอยากกำกับ
คิดก่อน
โอ้ย
อันนี้อันนี้อะไรสบาย
ไลฟ์สดแล้วครับปล่อยแล้ว เราบีบนี่ก็จบไป
เอาแล้วเอาแล้วป่ะเนี่ย
เอาแล้วเอาจริงนะเนี่ยอย่าอย่าเล่นเล่นไม่ได้
นาก็ไปแต่งแล้วป่ะ
เชิญครับแก๊ปผู้กำกับ มามาเข้ามา
ผมขอกำกับแก๊ปเปอร์พิก
เพราะอะไร
เพราะว่าแก๊ปเปอร์พิกเป็นคู่กัดของไปปาย ในวันนี้ผมอยากให้แก๊ปเปอร์พิก เป็นคนที่รักไปปายและตามจีบไปปายในวันนี้
อะไรนะ
ผมอยากให้แก๊ปเปอร์พิกตามจีบไปปายในวันนี้
ยี่ว่าเลย
คุณกำลังจะบอกว่างานค่ำคืนนี้จะให้แก๊ปเปอร์พีค
ตามจีบ
ตามจีบ
เพราะว่าเห็นเขากัดกันทุกงานทุกงานไม่ว่าจะเป็นนอกจริงอะไรวะ
ชีวิตจริง อ่ะ
อาชีวิตจริงแล้วก็
เดี๋ยว อ่ะ ไปเลย ถามก่อนแก๊ปเปอร์พีคจับหน้ามาด้วยคุณพร้อมไหมครับกับจะการจะได้รับบทพิสูจน์นี้
ตามจีบเหรอ เอาผมไปไล่ง่วเลยคุ้ยสิบดีก็บ่
อันนี้คือจะต้องรับรับบทนะนี่คือผู้กำกับนะครับ
ได้ผมจะลองดู ผมชอบมากไอ้ถั่วเนี่ย
โอเคครับผม ขอเชิญผู้ผู้กำกับคนที่สองครับผม เชิญปายปายโอริโอ ก้าวออกมาด้านหน้า
ครับผม
โอ้ยไม่ใช่นี่หว่า
นั่นไง
<laughs> นุกธนดลครับจะเรียกใครก็ได้ไม่เป็นไร
ครับผม
คุณอยากกำกับใครมากที่สุดในละครเรื่องนี้คุณนุกธนดล
ผมสามารถที่จะกำกับใครก็ได้ใช่ไหม
ได้ครับผม
นักร้องคนนี้เขาเป็น หมอลำ เสียงดีมาก
อย่าบอกว่ายายจื้น อ่ะพูดต่อครับ
นักร้องคนนี้ก็เป็นหมอลำครับ
ใคร พูดไปก่อน
และวันนี้ผมจะบอกว่าวันนี้ เขามีร้องสตริงด้วยแล้วก็มีร้องแรปหนึ่งเพลงด้วย
อืม
มันจึงเป็นเป็นความท้าทายมากผมจึงอยากจะขอกับ
อย่าอ้อมค้อมครับระบุชื่อเลย
แอนอรดีครับ
ดึงดึง คุณแอนตกใจหน่อยเฮ้ย นั่นกล้องอยู่นู่น คุณแอนครับ
คะ
พร้อมที่จะรับคำท้าภูมิกับนุกหรือยังครับ
เออ
ไม่พร้อมได้ไงอัดคลิปไปแล้ว ยืนยันครับผมคุณแอน
บอกว่า ค่ะ ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมละค่ะ
โอเคครับผมถอยหลังครับคุณนุกธนดล และผู้กำกับคนต่อไปนะครับ คนที่สามของค่ำคืนนี้ ที่ผมจะให้มาช่วยผม คุณไปไปเรโอก้าวขาออกมาหนึ่งก้าวแล้วทั้งบอกว่าจะกำกับใคร
ครับผม
ครับผม
ผมได้เลือกมาแล้วครับ คนนี้ผมเห็นหน่วยก้านเข้ามา
ครับ
หลายงานแล้ว
ครับ
ให้เขารับบทเป็นอะไรเขาก็ทำได้ทั้งหมด
ใช่ไหมครับ
ผมก็เลยเลือกเขา ผมขอเลือกน้องโจธวัชชัยครับ
เฮ้ย
ใช่ครับ ผมคือแบบว่าถ้าผมไม่เลือกคุณไม่มีใครเลือกคุณแล้วนะเนี่ย ผมอยากเห็นน้องโจ
ไม่เป็นไรไม่ต้อง
เป็นกระเทยเลยเนี่ย
กระเทยอีกแล้วเหรอ
เอาอีกแล้ว
ผมว่าเขาแต่งกระเทยแล้วดูมีอีกมิติหนึ่งดีครับ
ครับ
แต่ทุกครั้งที่ผ่านมาเขาแต่งเป็นแบบคิกก๊อกมาก คราวนี้ผมเลยจะให้เขาแต่งแบบเวอร์วังอลังการไปเลยครับ
งาน งานนี้ คุณโจ ผมจ้างคุณมาคุณคุยในแชทกับผมว่าคุณไม่มีข้อแม้ใดๆงานนี้คุณตอบให้ไปหน่อยว่าคุณจะโอเคหรือไม่
มาถึงขั้นนี้เราผมก็ต้องสู้แล้วล่ะครับ
เอางี้น้องปายผมให้สิทธิ์น้องปายเลือกอีกหนึ่งคนแล้วกัน
ให้สิทธิพิเศษเลยใช่ไหมครับ
พิเศษเลยครับสำหรับน้องปายหนึ่งคนเดียวเท่านั้นในงานนี้ให้เลือกเลยครับ
ถ้าไม่คิดถึงคนนี้ก็ไม่ได้ งั้นผมขอเลือกเลยครับ ขอเลือกแกปเปอร์พีครับ
เฮ้ยเพราะอะไรครับผม
ตาม ตาม character แล้วเขาหล่อใช่ไหมครับ เขาหล่อเขามาดเขาให้ ผมก็เลยอยากให้เขาแต่งตัวเป็นเอ๋อ
กล้องจับหน้ามันนี่
เป็นคนไม่หล่อเป็นคนอาภัพให้ให้แต่งเป็นเพื่อนโจก็แล้วกันครับ
คุณแกปเปอร์
ไปเลือกเดี๋ยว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 ทำไมคุณไปเลือกมั่วซั่วจัง
เอ้าทำไม
มันเราเป็นผู้กำกับเหมือนกันเราต้องเลือกข้างหน้าไม่ใช่เหรอ
อ้าวแล้ว
ไม่มีข้อแม้ใดๆครับงานนี้เวทีนี้อิสระในการเลือกครับผม
เดี๋ยว ทำไม พี่แก๊ปเป็นได้สองตัวละครผมก็เลือกไปแล้ว
ไอ้แกเป็นไรวะไม่เป็นไรก็เขาอยากเขาให้เลือกเลือกไงไม่มีสิทธิ์น้องปายทำถูกตลอด
เอ้า เอ้า
เออ
โอเคมันจะไม่จบครับผมทั้งหมดแถวตรง
ครับ
ทั้งหมดแถวตรงกูว่ากำลังจะบอกวิดพื้นกูเห็นมึงปวดขามาข้างหน้าไม่เป็นไรนะครับผู้กำกับคนต่อไปนะครับคนสุดท้ายใช่ไหมถึงห้าหรือยังวะผู้กำกับคนที่ห้าครับยายจิ้นก้าวขาออกมาหนึ่งก้าวพร้อมทั้งระบุว่าคุณจะเลือกใคร
ผู้ใดไผก็เลือกไปไผก็เลือกคือกันว่าข่อยจะเอาผู้ใด
ผู้ใดละบัด
บทของได้จุดจะให้เรียนรู้นี่ มันเป็นบทข่มขืน
บทข่มขืนด้วย
บทข่มขืน
เฮ้ย มีแต่คนอยากเล่นนะถ้าอย่างนั้นน่ะ
มันบอก
เฮ้ยจักแล้ว บทข่มขืนและบทถูกข่มขืน
บทข่มขืนและบทถูกข่มขืน
เฮ้ย
บ้างแล้วบ้างอีก
อ่ะ
เอาแค่อะไร
รับหลาย
ยายเจิน ยายเจิน เจ้าผิดสคริปต์
เอาไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ถูกครับไม่ถูก
กูกูว่ายายเจิน
พังหมดแล้วละครกู
สั่นแล้ว
ถ้าแอนถูกข่มขืนกู
ผู้ใด
มีคนเล่นด้วยเออบอกว่าแอนรับไม่ได้
ต้องมีใช่ไหม อ่ะแอนไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อ้าวเราอยู่ด้วยกันมากี่ปีเรารู้จักกันดี
ผู้ใดเอาเหล่าขาวยายเจินกิน
จะให้รับบทเล่นไม่เอา
ผู้ใดเอาเหล่าขาวยายเจินกินก้อนขึ้นนี่ โอ้ย
อ๋อซ้อมซ้อม
ซ้อมนะซ้อมนะ
ซ้อมเหรอ
เออซ้อม
เราโมงเงือปรากฏว่า
มันเป็นมันเป็นมันเป็นมุกฟรีสไตล์มุก
เออ
อ่า
นอกบทมั่ง
เอาแอนก็ต้องไม่เอาสิ
เออแอนไม่เอา
อ่า
ประมาณนั้น
บ่ได้ค่ะบ่ได้
บ่ได้บ่
บ่เอาเลยค่ะ
เอา อยู่ร่ำกันแต่อยู่สาวน้อยก็เห็นอยู่ก็อยากเห็นแหมบทข่มขืนแหม
โอ้ยมันเล่นบ่ได้ยายจืน
อ่ะอย่างเงี้ย ถ้าสมมติว่าแอนจะถูกข่มขืนใครจะเป็นคนเล่นบทข่มขืนถูกข่ม
เออ
ผมก็ได้ผมว่า
นั่นแล้ว
ผมด้วยครับ
ผมเล่นผมเล่น
ไม่เอาไม่เอาอันนี้ไม่เอาไม่ยุติธรรมไม่ยุติธรรม
หยอกเล่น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 เออหยอกเล่น
ให้เกียรติให้เกียรติ
เสื้อดำไหมผมผมคุณเสื้อดำไหมล่ะ
ถอยหลังกันไปครับ
กันอะ
คุณผมคุณเสื้อดำ
โอ้อยากให้กล้องจับ
อ่ะภูมิ
อยู่ในใจ
เลย
กับยายเจิ้น
อยู่ในใจยายจื้นมีอยู่แล้ว
ครับ
ยายจื้นเนี่ย สังเกตมานานแล้วแล้วก็ติดตามอยู่ตลอด นักร้องคนนี้ เขาได้ร้อยล้านวิว ไม่ใช่ธรรมดานะ
กูแล้วล่ะ ต้องกูแล้ว
ต้องให้ ตั้งตระกูลต่อ
ระบุชื่อ ตึงตึง
ที่เป็นผู้ใดผมคืนนั้นให้พี่น้อง ถ้าเบิ้งถ้าส้มเอา
คุณจะต้องได้รับบทถูกข่มขืน
อ่า
ในละครเพลงคืนนี้ คุณไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธ ตอบรับครับตอบรับคำท้า
ได้ไหมครับ
ครับ ผมรับคำท้าครับ ไผ่วะ
ก็ไปดูกันในไลฟ์สดแล้วกันครับท่านผู้ชมส่วนผมนะครับผู้กำกับคนที่หกนะฮะวันนี้นะฮะจะต้อนรับน้องใหม่นะครับแล้วก็โยน
ถ้าเบิ้งเอา
ตุ่มไลฟ์
ตุ้มตุ้มตุ้ม เขาชื่อจริงๆอ่ะชื่อในวงการเขาตุ่มลายเซอร์
นะครับมอบอ่าเรียกว่าในละครเนี่ยบทท้าทายมากนะฮะ ก็เลยจะต้อนรับน้องตุ่มรับน้องใหม่เลยนะพวกเราเต็มที่เลย
ครับ โอ้
ครับ
ใส่ให้เต็มที่
เรียกสั้นๆเรียกสั้นๆตุ่มเลีย
ตุ่มเลียนะฮะ
อ่าเรียกสั้น
ถ้าทำไมไม่ลองไปให้บทเหมือนผมบ้าง รับไหม
ก็ ส่วนท่านอื่นก็
ครับ
ไปตามบทนะครับที่วางไว้นะฮะคร่าวๆนะครับสำหรับบทในคืนนี้แล้วก็ภูมิกับทั้งห้าท่านครับกราบขอบพระคุณด้วยนะคร
ครับ ขอบคุณคัรับ
บ
ผมคร
เจอกันในั
บ
ไลฟ์สดนะครับใครที่ยังไม่ได้โอนนะครับสามารถโอนได้ถึงสองทุ่มนะครับสองทุ่มสองทุ่มสองทุ่มไปเลยครับสองทุ่ม
เอ้ ย
โอเคไป ขอบคุณครับ